ผ่านเดือนมกราคมแล้วนะคะ ก็เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็สวัสดีเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สวัสดีเดือนแห่งความรักนะคะ บรรดาแบรนด์ต่างๆของพี่เซียวจ้านก็ออกมาให้ปฏิทินหลายแบรนด์เลยนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็ เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่เซียวจ้านด้วยนะคะ ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบเยาวชนรุ่นใหม่ของจีนนะคะ ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ China's Top ten New Youth List สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งพี่เซียวจ้านก็เป็นหนึ่งในสิบเยาวชนรุ่นใหม่ที่ถูกคัดเลือกด้วยนะคะ จากการแสดงละครนะคะ ในวันที่ฝันเริ่มต้นในบทเสี่ยวชุนเซิงนั่นเองนะคะ ทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมของพี่เซียวจ้านได้รับการยกย่องอย่างมากจากผู้ชมและนักวิจารณ์นั่นเองนะคะ ซึ่งพวกเขาก็ต่างเห็นพ้องต้องกันว่านี่เป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในอาชีพการแสดงของเขานั่นเองนะคะ ก็ยินดีกับพี่เซียวจ้านด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น อะไรที่แบบว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยินดีกับพี่เซียวจ้านอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ในต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โดยคว้าอันดับหนึ่งนะคะของโพล Asian Male Idol Winner นะคะ ด้วยคะแนนโหวตทั้งหมด เก้าแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เสียงนั่นเองนะคะ สุดยอดมากๆเลย จริงๆ รายการนี้นะคะเขาปิดโหวตไปเมื่อ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นั่นเอง สุดยอดมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นมองชรองนะคะที่ คลิปล่าสุดนะคะ ออกแบบล่าสุดเลย สุดยอดมากๆเลย แล้วก็ยังจะมีงานนะคะ พี่เซียวจ้านยังมีงาน China Internet Audio Vision Annual นะคะ Ceremony นะคะ ซึ่ง จะเป็นงานที่อัดเทปไว้นะคะทุกคน พี่เซียวจ้านน่าจะได้ร้องนะคะ เริ่มวันเสาร์นี้นะคะ งานจะเริ่มไลฟ์ประมาณ สิบหกนาฬิกานะคะ แต่ว่าอาจจะเริ่มจริงตอนช่วงหกโมงครึ่งของไทยนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วคือเราก็รอลุ้นกันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่งานสดนะคะทุกคน เป็นงานอัดเทปไว้เนาะ มาที่กองจ้างไห่จ้วนนะคะ ทุกคนคุณกุ้งอ้วนนะคะ ก็มาบอกนะคะ บอกว่าให้แบนรอยเตอร์นะคะ ที่แอบถ่ายพี่เซียวจ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งแบบ มันไอ้นั่นมากเลยนะคะ ทุกคนแบบว่าพยายามมากเลยดูดิเนี่ย ขึ้นไปปีนข้างบนสูงๆนะคะ ปีนแบบว่าเพื่อที่จะเอารูปภาพของพี่เซียวจ้านนะคะ ไปขายนั่นเองนะคะ อย่าสนับสนุนพวกนี้นะคะ เขา ทำแล้วก็ทำให้ เกิดความเสียหายในกองนั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะว่า อย่า เอามานะคะ อย่าไปซื้อนะคะ อย่าไป ร่วม ในการที่ส่งเสริมนะคะ พวกรอยเตอร์ พวกที่แอบถ่ายซาแซงอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าร่วมยุยงปงปลุกปั่นอะไรต่างๆนานานะคะ แล้วก็ระวังโดนหลอกขาย gift box ที่แบบว่าทำเป็นปฏิทินขายหรือว่าของอะไรที่เป็นลายเซ็นพี่เซียวจ้านนะคะ ก็ทางกุ้งอ้วนเขาก็มาเตือนด้วยความหวังดีนั่นเองนะคะ ยังไงทุกคนก็ขอให้มีสติในการซื้อหรือว่าในการ อ่าปล่อยคลิปอะไรต่างๆนานานะคะทุกคน ดูสิทุกวันนี้พี่เซียวจ้านต้องแต่งตัวแบบนี้เข้าออกกองห่อหุ้มมิดชิดเลยเพื่อที่จะไม่ให้พวกปาปารัสซี่นะคะ ได้ภาพพี่ไปนั่นเองนะคะ ก็สงสารพี่เหมือนกันนะเนี่ย ทำงานก็ยากนะคะ แต่ว่าคน มาแบบว่าไม่หวังดีก็เยอะนะคะทุกคน เอาล่ะเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ พี่จ้านมีตารางนะคะ ตารางงานสามงานใหญ่ด้วยกันนะคะ รับรางวัลแล้วก็ร้องเพลงคือ วันที่สองนะคะ เปิดตัวนิตยสาร จี คิว นั่นเองนะคะ ซึ่งก็กดกันให้ทันนะคะเพื่อนๆเราสั่งจองไว้แล้วแหละ วันที่สามนะคะ งาน Audio Visual นะคะ Ceremony นะคะ แล้วก็วันที่สิบเอ็ด งาน ซี เอ็ม จี Ceremony Chinese ที วี Drama Annual Ceremony นั่นเองนะคะ รอดูความปังปังปังนะคะทุกงานเลยนะคะ รอชมรอชมนะเพื่อนๆ
I love you.
ก็มาพบกับ Xiao Zhan Station ใหม่นะคะ คลิปหน้าคลิปนี้ก็ bye bye ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีฮะ